สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์มาคนแรกเล่าให้อาจารย์ฟังก่อน เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดอะนะ พี่เป็นคนชอบดู พี่เป็นคนชอบดูไอ้ TikTok ใช่ไหม พี่ก็ไถ TikTok ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ต้องมาเล่านอกบ้านนะ เล่าในบ้านไม่ได้ เพราะเดี๋ยวโดนตืบ ขนาดระวังตัวแล้วยังโดน ต้องเดินออกมาเล่านอกบ้าน พี่อะเห็นไอ้ที่เขาโฆษณาโอกระจูอะหลายวันแล้ว ใน TikTok อะเยอะมากเลยที่ชวนลงทุนชวนลงทุน เพื่อนไม่มามาเจ็ดคนแล้วไงเจ็ดคนแล้วใครสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อันนี้จะมาเล่าถึงความประมาทของพี่เองแหละ คือเราก็ระวังอยู่แล้ว เพราะว่าเคยเห็นไอ้พวกทองพวกหุ้นพวกของวิกรมอะไรอะต้องออกนอกบ้านอยู่ในบ้านไม่ได้ วันนี้เขากำลังจะได้เวลาก็ดันลากออกไปข้างนอกอีก ทีนี้ปรากฏว่า ก็มาถ่ายโอกระจูเยอะมากเลย ซึ่งโอกระจูนะมันของจริงนะ โอกระเลย หลุดเมื่อกี้หลุด เดินกล้า มันจะเหมือนกับหุ้น เอ ไอ ที ที่มันก็ได้กำไร ไม่พอดีเดินมาไกลหน่อย คนเลยหลุดเลยจากยี่สิบสองเหลือสองคน จากยี่สิบสองเหลือสองคนเลย หมดเลย ทีนี้อ่ะคนเข้ากลับมาใหม่ละ ทีนี้พี่ก็เลย เอาเป็นว่า ลองดูก็เลยทักเข้าไปถามส่งส่งข้อความเข้าไปถามเพราะว่าตอนที่พี่ดูหน้าปกตรงไอเนี่ยชื่ออะไรอะ TikTok อะ มันมีผู้ชายยืนอยู่สาสี่คน แล้วก็ผู้หญิงยืนหนึ่งหนึ่งคน แล้วมันเป็นภาพที่ไม่เหมือนกับอันอื่นไม่เหมือนหน้าตัวอื่นไง ไม่เหมือนหน้าตัวอื่นฉะนั้นพี่ก็เลยว่าเอออันเนี้ยน่าเชื่อถือที่สุดพี่ก็เลยทักเข้าไปมันก็บอกให้ add ไลน์เข้ามา พี่ก็ add ไลน์เข้าไปสวัสดีจ้าบัว พอพี่ add ไลน์เข้าไปปุ๊บ มันก็บอกว่ามันก็แนะนำนู่นนี่นั่นว่าเคยลงทุนไหมพี่ก็บอกไม่เคย เพราะว่าตอนนั้นพี่ก็ใช้โบรกเกอร์ทำตอนที่พี่ซื้อหุ้น เอ ไอ ที พี่ก็ใช้ใช้โบรกเกอร์ทำ พี่ก็เลยบอกพี่ไม่เคยทีนี้มันก็บอกว่ามันก็แนะนำว่าสนใจเป็นหุ้นระยะสั้นหรือระยะยาวคะ เราก็เลยบอกว่าสนใจระยะสั้นค่ะเพราะเราไม่อยากถือยาวเออ เราก็ไม่อยากถือยาวเราก็เอาเอาเป็นระยะสั้น นั้นขอแนะนำที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ ตอนแรกพี่กะจะลงทุนแค่พันเดียว พี่กะจะลงทุนแค่พันเดียวไง ลองดูเออเสร็จแล้วพอเข้าไปปุ๊บมันก็แนะนำโบรกเกอร์เข้ามาให้พี่เลยเออมันแนะนำโบรกเกอร์ พี่ก็เอ๊ะมันเมื่อกี้มันก็เป็นโบรกเกอร์แล้วทำไมมันยังแนะนำโบรกเกอร์เข้ามาอีกคนหนึ่ง ทีนี้มันก็มีรหัสโบรกเกอร์อะไรน่าเชื่อถือได้เลยเราก็ถามว่าคุณเป็นโบรกเกอร์ที่ไหน มันก็บอกเป็นโบรกเกอร์ตลาดหลักทรัพย์มันว่าอย่างนี้นะ ก็ของกลตของกิมเองอ้าวของกิมเองมันก็โอเคนี่หว่าเพราะว่าพี่ก็ ใช้ของกิมเองอยู่อันที่แล้วนะใช้ของกิมเอง แต่พี่เป็นการซื้อหุ้นขึ้นลงตามราคาตลาดขึ้นลงแต่อันเนี้ย มันไม่ใช่มันมันมันเป็นการซื้อ มันเป็นการปั่นหุ้นเข้าไปเนี่ยปั่นหุ้น มันก็ถามว่าจะใช้ เอ ไอ หรือจะใช้คนพี่ก็บอกเออใช้ เอ ไอ แล้วกันเพราะถ้า เอ ไอ เนี่ยมันมันยัง มีความเสถียรมากกว่าคนใช่ไหม ปรากฏว่าเออนั้นเดี๋ยวจะทำกำไรให้ดูเลยนะคะแล้วเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เราทำวันละสองรอบนะคะไอ้สองรอบของเราก็คิดว่าครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองก็คือสองรอบใช่ไหม ปรากฏว่า ปื๊ดมันก็ไปแป๊บหนึ่งบอกรอแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งมันไปทำกำไรมาให้แล้วสองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบห้าบาท เราก็เอ๊ะทำไมมันใช้วิธีแบบนี้วะทำไมมันไม่ไม่ถือหุ้นทำไมมันทำเร็วจังเลยปกติมันจะต้องรอ ในตลาดวันต่อวันใช่ไหมทำไมมันมันตอนนี้มันเป็นอย่างนี้สวัสดีจาก เค เอส แล้วก็เออช่างมันวะไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันก็อ่ะนั้นเดี๋ยวเราไปรอบต่อไปกันเลยนะคะเราก็คิดว่าเออสองรอบครบแล้วเลิกจบ รอบนี้ได้สองร้อยหกสิบสี่บาทหกสิบนี่ต้องจดกระดาษออกมาเลยนะ สองร้อยหกสิบสี่บาทหกสิบตังค์ เสร็จแล้วเราก็เออพอ นั้นขอขอถอนคืนถอนหุ้นถอนไอ้นี่คืนเพราะรู้สึกมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบมาพากลและวิธีการอย่างนี้ เราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณคุณถึงทำแบบนี้มันไม่ได้ถือหุ้น มันไม่ได้ถือถือหุ้นตามกลไกตลาดเหรอ มันบอกว่าทำอย่างนั้นแล้วคุณพี่จะได้เงินรายได้มาจากไหนล่ะคะ มันว่าอย่างนี้นะ ป่ะเราไปต่อรอบที่สามกันเลย มันก็หายไปแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณนิตยา มันก็หายไปแป๊บหนึ่ง สักเดี๋ยวมันก็บอกว่า อ่า เราไปต่อรอบที่สามกันนะคะ แต่ตอนเนี้ยของคุณพี่ติดล็อกแล้วค่ะ อ้าวแล้ว อ้าวแล้ว พอมันบอกติดล็อกแล้วเอาแล้ว มันเริ่มแล้ว มันก็บอกว่า คุณพี่เลือกเลยค่ะ จะเลือกเพิ่มเงินราคาที่เท่าไหร่คะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อะไรเงี้ย ว่าอ้าว ทำไมจะต้องเพิ่มเงิน ในเมื่อเงินฉันก็มีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องเพิ่ม ถ้า ถ้ามันติดล็อกเราก็ไม่ไป ถ้าเอาก็ ก็เอาแค่นี้พอ เลิก ถอนคืน ถอนคืนทุน แล้วก็กำไรขอ ถอน ขอถอนคืนเลยค่ะ ไม่ได้ค่ะคุณพี่ ถ้าคุณพี่ไม่ ไม่ ไม่เพิ่มเงินลงไป เราไม่สามารถจะถอนทุนกับกำไรออกมาได้ มันว่าอย่างนี้ เอาแล้ว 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 พี่ก็นวงดึงมันใหญ่เลยนะ ดึงเวลามัน มันบอกพี่ คุณพี่จะหมดเวลาแล้วค่ะ บอกไม่เป็นไรค่ะ หมดก็หมด ขอทุนคืนค่ะ เอาทุนคืนกับกำไรคืนแล้วกัน เราก็พูดอย่างนี้นะ มันก็ไม่ยอม ทำกันก็ไม่ยอม เราก็คิดว่าเอาวะ ไหนตกกระไดพลอยโจรมันก็มีให้เลือก ตั้งแต่แปดร้อยเก้าสิบเก้า พันห้าเก้าเก้า สองห้าเก้าเก้า สองเจ็ดเก้าเก้า สองเก้าแปดเก้า เราก็เลือกอันที่น้อยสุด ก็เลือกอันที่แปดเก้าเก้า ไหนๆก็ซวยแล้ว คิดว่ายังไงก็ซวยแล้ว งานนี้เจอแน่ๆเลย แล้วทีนี้ปรากฏว่า เออ ก็ลงไป พอลงแปดเก้าเก้าปุ๊บ มันก็ไปทำกำไรมาให้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ให้มาอีกรอบหนึ่งก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทยี่สิบ รวม หกร้อยหกสิบเอ็ด บาท เอาละค่ะคุณพี่ ต่อไปนี้นะคะ ขอคิดค่าดำเนินการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เออ อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ทำไมมันคิดแพง เพราะว่าคนเก่าที่พี่ทำอ่ะ มันคิดแค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือยังไงไม่รู้ อันนี้เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่บ่นไม่พูด เพราะรู้แล้วว่า ว่าไอเนี้ยต้องเป็น สิบแปด มงกุฎ เริ่ม เริ่ม มัน มันกลิ่นมันคุ้งๆมาแล้ว ตั้งแต่รอบ รอบที่สามที่ให้เติมเงินเนี่ย กลิ่นมันคุ้งๆมาแล้ว แล้วก็ใจดีสู้เสือพูดไปนั่นไว้ก่อน เสร็จแล้วมันก็บอกว่า ยอดกำไร ยอดกำไรที่ต้องจ่ายค่าดำเนินการมันนะคะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่าย สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท แล้วต้องให้โอนไปใหม่นะคะ มันให้โอนอีกนะคะ อ่ะ โอนก็โอน อ่ะ โอนก็โอน สี่ร้อยเก้าสิบแปด อ่ะ แล้ว แล้วต่อไปนี้พอโอนเสร็จว่า อ่ะ เราไปถอนทุนกับกำไรเลยค่ะ มันก็โอนกลับมาให้พี่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท แล้วบอก อ้าว แล้วทุนพี่ สามพัน ล่ะ ทำไมไม่คืนมา มันบอกเราต้องไปต่อรอบสองค่ะ โอ้โห พี่ก็ไปแหวกดูเงินที่โอนมา เป็นเด็กหญิง ชื่ออะไรสักอย่างไม่รู้ พี่รู้แล้ว อ้าว แน่ อีนี่ใช่แน่แล้ว นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในกลุ่มด้วยกันนะคะ จะได้ไปสอนทีเดียว ก็นั่นน่ะสิ ทำไมมันไม่หักกำไร มัน มันต้องให้โอนกำไรไป แล้วมันถึงจะโอน มันถึงจะโอนเงินที่เราได้กำไรเมื่อกี้ บวกกับ บวกกับไอ้แปดเก้าเก้าที่มันโอน โอนให้มันไปอ่ะ เอาคืนมา มันก็คืนมาให้ ก็เลยกลายเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่มันขี้โกงยังไงรู้ไหม มันอาจจะ มันอยากจะได้คอมเยอะหรือยังไงไม่รู้ จริง ๆกำไรมันแค่ หกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องโอนให้มันแค่ค่าคอมอะ ร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่มันดันมาบอกว่า พันหกหกหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วมันก็โอนมา หนึ่งหกหกหนึ่ง บวก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เลยกลายเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นผลดีกับพี่ คือพี่ก็ได้กำไรงอกจากตรงนั้นมา เจ็ดร้อย บาท เออ ความ ความซวยยังไม่เยอะ ดังได้งอกกลับมา เจ็ดร้อย บาท ตอนนี้ถ้าเกิดพี่อะนะ ติดลบอยู่ในนั้นแค่ พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท <laughs> ตอนนี้ติดลบอยู่ในนั้น พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็เหมือน เหมือนให้ทานมันไปอะ ตอนแรกว่าจะไปแจ้งความใช่ไหม เสร็จแล้วไม่เอาดีกว่า อืม ใช่ ยังดีได้คืนมา สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เท่ากับติดลบไป พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็นึกว่าเป็นข่าวเคราะห์ แล้วทีนี้มันพาเข้ากลุ่ม ยังไม่จบนะ มันจะไปหลอกต่อในเข้า ในเข้ากลุ่มใหม่ มันก็มีคนอยู่ในกลุ่มอ่ะ สองคน มันบอก อ่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะทำรอบสองค่ะ รอบสองนะคะ เราจะทำทั้งหมดอีกเก้าครั้งค่ะ พี่มานั่งดูอีกเก้าครั้ง มันได้เป็นแสนนะเนี่ย พี่ก็ไม่ยอม ไอ้พวกนั้นอ่ะ อีกสองคนนั้นอาจจะเป็นหน้าม้า พี่ว่าอีกสองคนนั้นอาจจะได้เป็นหน้าม้า มันก็เลือก มันจะมีให้เลือกตั้งแต่ อ่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลื่อนลงไปจนแสนสี่ พี่บอกว่าทำไมคุณทำแบบเนี้ย มันเหมือนไม่ใช่บริษัทที่ถูกต้องเลย การ การเทรดหุ้นมันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ ที่ถ้าพี่เคยทำมันไม่ใช่แบบนี้ การซื้อหุ้นก็ซื้อขึ้นให้มันเป็นกลไกของตลาด มันบอกว่ามันก็ไม่ยอม มันไม่สนใจที่จะฟัง แล้วบอกว่า แล้วเวลาคุณโอนเงินกลับมาทำไมไม่มีใบเสร็จเหมือนที่พี่ทำ กิมเองเขาจะมีใบเสร็จให้ นี่คุณให้เด็กโอนเงินมา คุณใช่บริษัทที่จริงเหรอ อะไรเงี้ย พี่ก็ว่ามันนะ มันก็ไม่สนใจบอกไปค่ะ เลือกเลยค่ะ จะเลือกโอนเท่าไหร่ดีคะ เพราะนี่ขึ้น ขึ้นรอบที่สองแล้วติดเปีย โดนติดล็อกหมดเลย มันว่าอย่างนี้นะ เออ มันว่าโดนปลดล็อกหมดเลย บอกว่าไม่อะค่ะ แล้วพี่กดออกจากกลุ่มเลย พอพี่กดออกจากกลุ่มปุ๊บมันตามพี่มาข้างนอก พี่บล็อกมันหมดเลย เออ พี่บล็อกมันหมดเลย แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า อันเนี้ยคือ ก็เลยจะมาบอกว่า ไอ้ ไอ้โอกระจูอะไรเนี่ยนะ แล้วพี่เออ แล้วพี่ก็โทรไปสำนักงานใหญ่ เออ ปกตินะ คนเรามันจะเสียนะ ดวงมันจะเสีย แทนที่จะโทรไปสำนักงานใหญ่ก่อน แล้วค่อยมาเล่น ไม่ค่อยมา มาทักไอ้พวกนี้ ดันทักไอ้พวกนี้ก่อน ค่อยโทรไปสำนักงานใหญ่ พี่ก็เลยโทรไปสำนักงานใหญ่ เออ สวัสดีค่ะคุณลี โทรไปสำนักงานใหญ่ เขาบอกว่าปลอมหมดเลยค่ะ แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว คุณพี่ไปแจ้งความได้เลยค่ะ เป็นมิจฉาชีพค่ะ บอกเออ ทำไมคุณน่ะ ถึงปล่อยให้เขาเต็ม TikTok เลย คุณไปดูใน TikTok สิ เปิดไปตรงไหนก็มีแต่อันนี้ทั้งนั้นเชิญชวนอย่างเงี้ย แล้วคนที่เขาไม่รู้จะทำยังไง แล้วถ้าคนไม่ไหวตัวทันทำยังไง ถ้าไอ้สองคนนั้นที่มันอยู่ในกลุ่มมันไม่ใช่พวกมันน่ะ มันก็โดนไปเยอะนะ เพราะมัน มันเลือกลงไปอีกหมื่นเจ็ดกว่า เออ เข้าไปคนเดียว <chuckles> นั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้องมา มา มา ก็เลยจะมาเตือนภัยว่า เออ ตอนนี้นะมันน่ากลัวมาก แต่ตอนอย่างในเฟซอะที่วิกรมอะที่เป็นของคุณวิกรมอะ อันนั้นพี่ไม่เชื่อเด็ดขาด เพราะคุณวิกรมไม่มีทางมาระดมทุนแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นอมตะ อมตะ อมตะนครของเขาเนี่ยใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางมา มา มาระดมทุนอย่างนี้ แต่โอ้กระจูเนี่ย พี่ก็เข้าไปดูใน ในกระทรวงพาณิชย์นะ เขาเพิ่งจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม หกเจ็ด นี่เอง เออ แล้วก็มีผู้ถือหุ้น ไอตอน ตอนที่โอนไปอ่ะ ชื่อบุคคลธรรมดา พี่ไม่เอะใจ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่ตอนนั้นพี่ยังไม่เห็น ไม่ได้เข้าไปดูว่าเขาถือหุ้นอยู่ มีชื่อผู้ถือหุ้นอะไรบ้าง ก็คิดว่ามันโอนเข้าไปบุคคลไง แต่อีตอนที่โอนกลับมาเนี่ย พี่ไปแหวกดูปุ๊บ โอ้โห ชัวร์ป้าบ บัญชีผีใช้เด็ก ใช้บัญชีผีโอน อืม ใช่ ผมว่าน่าจะมีคนไปแจ้งความไปบ้างแล้ว ได้อกผู้แจ้มีบริษัทเขาไปแจ้งความไว้ อ่า บริษัทเขาไปแจ้งความไว้ แต่พี่ไม่เอา เพราะว่าพี่ถือว่าเป็นคราวเคราะห์ เป็นคราวเคราะห์ก็เลยเหมือนกับเราทำทานไปเลย แค่ พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ให้มันไป เขาอาจจะหิวโหยลูกเต้าลำบากลำบน เขาก็เลยต้องมาเป็นมิจฉาชีพหลอกคน แต่ถ้าเป็นเงินเยอะๆพี่ก็เอา แต่ แต่พี่อะเอะใจต้องลา ไอ้ ไอ้ ไอ้อันที่โอน แปดเก้าเก้า แล้ว แต่เราต้องการดูว่ามันจะโอนกลับมาให้เราจริงไหมอะไรไหมเงี้ย ปรากฏว่ามัน มันไม่โอน มันโอนเฉพาะไอ้ที่เราโอน แปดเก้าเก้า ไปกับกำไร แต่มันไม่รู้จะคำนวณผิดหรือมันจงใจมันตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่า เออ ได้เยอะนะ ได้ตั้งพันกำไรพันหกร้อยหกสิบเอ็ดบาทอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกะยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวต้องโอนมาให้มันอีกแง่อะไร แปด แปดพัน เก้าพัน หมื่นเจ็ด อะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ไง มันก็เลยเป็นอะไรที่ว่าใครหลอกใครก็ไม่รู้ เออ แต่ว่าเท่าที่รู้ว่าพี่โดนไป พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็เอามาเล่าให้ฟัง เออ ดีครับ ถ้าเราโดนหลอกโดนโกงแบบนี้ วางจิตเป็นการทำทานไปเหมือนเราได้ทำทานนี้ ให้ทานเข้าไปค่ะอาจารย์ เพราะว่าเขาคงมีความจำเป็นในการต้องมาหลอกลวงเราอะนะ เพราะว่าชื่อ ชื่ออะไรเงี้ย พี่ก็เข้าไปเช็คหมดแล้ว มันก็ มันก็เป็น มันไปเอาชื่อใครมาไม่รู้ว่าเป็นโบรกเกอร์ เลขเลิกอะไรมันก็ถูกนะ อ่า มันอยู่ใน ใน TikTok อะค่ะ คุณลี มันอยู่ใน TikTok มันเป็นชื่อโอกระจู มันใช้บริษัทโอกระจูกำลังมาแรงตอนนี้ไงคะ เขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่เขาอะเข้าตลาดหลักทรัพย์จริงๆ แล้วหุ้นเขาอะขึ้นลงจริงๆ จาก สาม บาทกว่า ตอนนี้ขึ้นไป สิบห้า บาทแล้วอะ ไอ้เราต้องการจะถือตรงหน่วยลงทุนนี้ไป คือเรา เราลงทุน สามพัน เราได้กี่หุ้นจำตามจำนวนราคาใช่ไหม เราคิดว่าอย่างนั้น แต่พอมันพาเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง มันเอาไปเทรด เทรดปั่นหุ้น เทรดปั่นหุ้นโดยใช้ระบบ เอ ไอ อืม แล้วมันบอกมันน่ะเทรดเก่งนะ มันเทรดให้คนได้เป็นแสนอะไรเงี้ย เราไม่ได้สนใจตรงนั้น เพราะเราไม่มีนโยบายที่จะไปโลภมากตรงนั้นอยู่แล้ว ถ้าเราโลภเราก็ลงตูมตูมตูมเลยแล้วเข้าไปแล้วใช่ไหม อืม เพราะนี่มันหุ้นมันยังราคาหลักสิบอยู่อะ เราก็ สามพัน มันก็ต้องได้ต้องหลายหุ้นใช่ไหม เออ ถือไว้ยาวๆอย่างนี้ก็ได้ ยายไปเอาของเขามา ใช่ อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่อาจารย์มาย้อนสอนหนู ย้อนสอนพี่ <chuckles> ย้อนสอนว่า คือสงสัยไปเอามันมาในอดีตชาติ <chuckles> เรื่องนี้จริง เออ แต่เรา เราคิดว่าเป็น เป็นให้ทำทานเขาไปด้วยแหละ มันจะได้ เราจะได้จิตเราจะได้ไม่ไปนี่ไง อืม มีคนให้ไปแจ้งความ บอก เฮ้ย ช่างมันเถอะ เงินแค่นี้เอง แบ่งกันกินไป แล้วก็ไอ้อาจารย์คนนั้นก็โดนหนักเลยนั่นแหละ เคยเป็นนักพนันด้วยอะไรด้วย ก็เตือนกันไว้ประมาณนี้ นี่แอบ แอบออกมาข้างนอก แอบออกมาข้างนอก แอบออกมาข้างนอกรั้วพูด ไม่ให้เขารู้ เดี๋ยวโดน พวกนี้มันแอบอ้าง พวก พวกนี้มันแอบอ้างบริษัท ใช่ มันแอบอ้างบริษัท แล้วมันทำเหมือนเลยนะ มันทำเหมือนเลยนะ เดี๋ยวนี้มันมืออาชีพกว่าในเฟซ ถ้าในเฟซเนี่ยมันจับง่ายไง แต่นี่มันมืออาชีพจริง ๆ เลยนะ มันเอาคนพูดจริง ๆ อะ พูดเต็ม พูดเต็มเลยนะ มาไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็ไอ้ใบโปรโมตไว้อีกข้างหนึ่ง ถ้าคนไม่รู้อะจะโดนเยอะมาก อืม ไม่ได้เทรดก็ได้ มันเอาเงิน พี่นั่นแหละมาจ่ายพี่ ก็ใช่ไง อันนี้มันคือเงิน เงินพี่จ่ายพี่ มันไม่ได้ มันไม่ได้เทรดจริง มันปั่น เพราะว่าพี่พยายามกดเข้าไปในระบบ ระบบไอ้ที่มัน มันเทรดอะนะ แล้วพี่จะกดถอนเงินน่ะ มันกดไม่ได้ มันล็อกไว้เลย มันล็อกไว้เลย อืม ก็เงิน อันนี้ก็คือเงินพี่อะ จ่าย จ่ายพี่ถูกแล้ว มัน มันก็หลอกไปวันหนึ่งถ้ามันหลอกได้มันก็ได้ สิบ คนมันก็ได้เป็นหมื่น แล้วบางคนมันไม่ใช่ลงหลัก หลักนี้ไง มันลงหลักหมื่นหลักแสนก็มีไง ถ้าคนที่ติดโลภว่าจะเอาเยอะ ๆ อย่างเงี้ย อืม โอเค มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะ ก็มาเตือนภัยกันกับเพื่อน ๆ อุ๊ย ร้อนมากเลยเหงื่อแตกพลั่บ ๆ ๆ ๆ นี่ โอเคนะคะ เข้าบ้านแล้ว มันอาจจะไม่ได้เทรดก็ได้ มันเอาเงินพี่นั่นแหละ ใช่ มันเอาเงินพี่แหละมาจ่ายพี่ แล้วส่วนต่างมันก็ได้ไปกินไง นะคะ ขอบคุณค่ะ